กรณีของบริษัทเจนก้องไกลจำกัดมหาชนหรือว่า JPARK
ครับ
คือชื่อ JPARK เนี่ยมันก็คุ้นหูคุ้นตานะ
อือฮึ
ไปสถานที่แห่งหนไหนที่มันเป็นที่สาธารณะ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลห้างสรรพสินค้านะครับสถานที่ท่องเที่ยว
ครับ
เออบางส่วนเนี่ยบริเวณลานจอดรถเราก็มักจะได้เห็นชื่อของ JPARK
ครับอือฮึ
นะฮะ อยู่ในหลาย ๆ ที่เอ่ออย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าในแง่ของตัวหุ้น
ครับ
มันก็มีรายงานการขายหุ้นของผู้ถือหุ้นใหญ่นะ โดยเฉพาะในรายของคุณสันติพลเจนวัฒนไพศาล
อือฮึ ครับ
ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่และดำรงตำแหน่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของทาง JPARK ด้วย ก็ถือว่ามีการขายหุ้นออกมา
ครับ
หลายระลอก
หลายระลอก หลายระลอก หลายก้อนนะครับ แล้วก็โดยสรุปแล้ว โดยรวมก็ตกอยู่ประมาณ ยี่สิบ ล้านหุ้นด้วยกันนะครับ แล้วก็คิดเป็นสัดส่วนประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมดของ JPARK นะครับ อันนี้ก็เป็นการขายออกมาก่อนอันนี้ฮะ แล้วก็ก็เลยทำให้นะฮะคุณสันติพลเองก็ก่อนอันนี้ก็ระบุนะครับว่าสาเหตุที่มีการขายออกมาก็มีผลความจำเป็นต้องทำตามคำสั่งศาล ซึ่งเป็นผลจากคดีพิพาทธุรกิจ และเป็นคดีส่วนตัวที่ไม่เกี่ยวข้องกับ JPARK นะนะครับ ทั้งนี้นะหลังจากโอนหุ้นดังกล่าวไปแล้วก็ถือว่าผลของคดีเป็นที่สิ้นสุดลง ก็ทำให้สัดส่วนการถือหุ้นของคุณสันติพลเนี่ยลดลงนะครับ เหลือ ห้าสิบสองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมเนี่ยก็ถืออยู่ประมาณ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ก็มีการยืนยันว่าว่าไม่มีแผนที่จะขายออกหุ้นออกมาอีกนอกจากนี้นะครับ
คือหลังจากนี้จะไม่มีการขายหุ้น
อ่า อืม
ที่ถือครองอยู่เนี่ยออกไปอีกแล้ว
อ่าใช่
นะฮะซึ่งไอเหตุผลที่ขายก่อนหน้านี้มันเป็นเรื่องของการทำตามคำสั่งศาล
อือฮึ ครับ
ซึ่งก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากคดีพิพาททางธุรกิจซึ่งเป็นคดีส่วนตัวนะฮะอันนี้ก็เลยต้องจำเป็นนะฮะมีความจำเป็นในการต้องปฏิบัติตาม
ครับ อ่า อือฮึ ครับ
เอาละก็ว่ากันไป
อืม
ขณะที่อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญเนี่ยนะฮะคือในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมาปรากฏชื่อของนายแพทย์พงศักดิ์ธรรมทัตอารีได้มีการซื้อหุ้น JPARK เข้ามาเพิ่มเติมนั่นเองก็เป็นผลนะครับทำให้โครงสร้างผู้ถือหุ้นใหญ่ณวันที่ สามสิบ กรกฎาคมปี สองห้าหกแปด
ครับ
มีการเปลี่ยนแปลงไปดังนี้นะครับหนึ่งเนี่ยคือสันติพลเจนวัฒนไพศาลถือหุ้นอยู่ในสัดส่วน ห้าสิบสองจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ พงศักดิ์ธรรมทัตอารีถือหุ้นอยู่ในสัดส่วน เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือก็เนี่ยเกือบเกือบเต็มแล้วนะฮะก็กลมๆประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
มีทางคุณอัครพลพันธ์ใต้ถือหุ้นนะฮะอยู่ในสัดส่วน สี่จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมเนี่ยที่ไม่เคยมีการถือหุ้นเลยนะ
อือฮึ
ขณะเดียวกันในอันดับ สี่ ปรากฏชื่อสุระคณิตทวีกุลถือหุ้นอยู่ สองจุดหนึ่งหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่พีระเจตสุวรรณภาสีนะครับถือหุ้นอยู่ สองจุดศูนย์สามแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นรายชื่อนะครับกลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่ซึ่งก็จะบอกว่า ในรายของพงศักดิ์ก็ดี
ครับ
นะฮะสุระก็ดีพีระเจตก็ดีเนี่ย
อือฮึ
ก็ต้องถือว่าเป็นนักลงทุนรายใหญ่ที่มีชื่อเสียง
ครับ
นะครับที่เข้ามาร่วมถือหุ้น JPARK อยู่ณขณะนี้ก็ในขณะที่ทางฝ้าของผู้ถือหุ้นใหญ่เดิม
อือฮึ
นะครับก็ดูเหมือนสัดส่วนจะลดลงไปประมาณสัก
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่ามีนัยยะนะฮะแต่ก็มีเหตุผลว่าทำไมถึงต้องขายแต่ที่สำคัญคือยืนยันว่าหลังจากนี้เนี่ยจะไม่มีการขายหุ้นออกมาอีกแล้ว
อืม อ่า อืม
ฝ้าของคุณสุดวินปัญญาวงศ์ขันติประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินและบัญชีของ JPARK เปิดเผยถึงแนวโน้มผลการงานในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะครับก็คาดว่าจะดีกว่าช่วงครึ่งปีแรกเนื่องจากมีโครงการใหม่ที่จะสามารถรับรู้รายได้เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะโครงการจัดหาระบบจอดรถพร้อมติดตั้งและจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่อาคารจอดแล้วจรรวมถึงลานจอดแล้วจรของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยมูลค่าโครงการ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับซึ่งบริษัทบริษัทเนี่ยได้งานมาในช่วงปลายไตรมาสสองที่ผ่านมาโดยคาดว่าจะรับรู้รายได้ส่วนดังกล่าวเข้ามาตามความสำเร็จของงานนับตั้งแต่ช่วงไตรมาสสามหรือไตรมาสสี่ของปีนี้เป็นต้นไปเลยครับ
อืมนะครับถ้าดูในเชิงของปัจจัยพื้นฐานของ JPARK ก็มีพัฒนาการต่อเนื่องนะครับตามในเรื่องของงานที่มากขึ้นนะครับมันก็มีหลายส่วนส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการไป เอ่อเป็นโครงการที่เขาไป เอ่อก็เรียกว่าไปรับสัมปทานเองนะจากสนามบินต่างๆนะครับแล้วก็อีกงานหนึ่งก็เป็นงานรับจ้างบริหารในแง่ของการที่จอดรถต่างๆโดยเฉพาะในห้างสรรพสินค้าหรือเอ่อ อาคารต่างๆนะครับที่ใช้บริการในแง่ของการ ติดตั้งระบบต่างๆตัวนี้นะครับซึ่งก็ดูแล้วเนี่ยก็ถือว่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับดูได้จากช่องจอดที่มันมีการขยายตัวทุกไตรมาสเลยนะฮะสำหรับ JPARK ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่มีการเติบโตต่อเนื่องในเชิงของรายได้และกำไรนั่นเองนะครับ